สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม แฟนเพจของรายการ First Review Toy นะครับ คลิปนี้ผมทำขึ้นเพื่อพี่เฟิร์สนะครับ ผมจะมารีวิวหุ่น Kamenrider Accel ครับ ยี่ห้อบันไดตั้งแต่ปี สองพันเก้า หายากมากครับ มาดูตัวของเล่นกันครับ นี่ครับตัวของเล่นครับ สามารถขยับแขนขยับขาได้ ตามใจชอบเลย หายากครับ อ่ะ ผมไม่รู้มันเป็นของแรหรอแต่หาโคตรยากครับ มาคุยเรื่องเนื้อหา Kamen Rider Accel กันเลยฮะ ผู้ที่แปลงร่างเป็น Kamen Rider Accel คือเทโรอิริวหนึ่งในซีรีส์ Kamen Rider Double นะครับ มีร่างอยู่สามร่างด้วยกัน ร่างแรกคือร่าง Accel White Form ร่างที่สอง โทรายเยียน ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ร่างที่สามร่าง Booster Form เป็นการใช้ที่ใส่ memory อัปเกรดนะครับ เพื่อช่วยหญิงสาวคนหนึ่งได้เป็นร่าง Booster ขึ้นมานะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบ Kamen Rider Accel มากเลยครับ โคตรชอบครับ ดูมีสีสีสันนะฮะ เดี๋ยวส่วนแฟนเพจฝากพี่เฟิร์สบอกฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้เวลาของผมหมดลงแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ